สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซื้ออีกแล้วอ่าถ้ามาเจอเราซื้อเราก็ต้องมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะอ่ะวันนี้สไลด์แรกค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ快乐学汉语快乐学汉语สนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะอ่ะวันนี้ค่ะบทที่หนึ่งยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ นักเรียนตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์บทที่หนึ่ง ไม่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะบทที่หนึ่งอ่าบทที่หนึ่งภาษาจีนของเราก็คือพินอินเปียวพินอินเปียวแปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าตารางสัทอักษรพินอินนั่นเองอ่ะครั้งที่แล้วนะคะ เราได้จดอ่าสระเดี่ยวไปแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้ครั้งนี้เราจะทบทวนสระเดี่ยวให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะเรียนต่อเรื่องอะไรนะคะอ่ะอันนี้ค่ะสระผสม อ่ะสระผสมค่ะเราเรียนสระเดี่ยวแล้วก็ครั้งที่แล้วก็จดสระผสมลงไปในสมุดแล้วใช่ไหมคะอันนี้นะสระผสมอันนี้เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะเป็นการทบทวนเนาะ อันนี้เราจะอ่านไปเลยนะเราจะไม่บอกว่า เอ ไอ เท่ากับ I แล้วนะโอเคค่ะอันนี้จะอ่านว่า I เอยอุยเอา โอ อิว เย เยวเออ อัน เอินอิน อุนอวิน อัง เอิง อิง แล้วก็องค่ะอ่ะอันนี้คือสระผสมที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะส่วนวันนี้ค่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการประสมพยัญชนะแล้วก็เอาสระผสมมาผสมกันนะ อ่ะเหมือนเดิมกับที่เราเคยเรียนไปรอบแรกแรกๆนะคะที่เราเรียนเอาพยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยวมาผสมกันเกิดเป็นอีกหนึ่งคำขึ้นมาอันนี้ก็คล้ายๆกันค่ะแค่เปลี่ยนจากสระเดี่ยวเป็นสระผสมนะแล้วก็เกิดนินขึ้นมาหนึ่งคำเหมือนกันอ่ะทีนี้มาดูเลยว่าเราสระเอาสระผสมมาผสมยังไงนะมาดูตามตัวอย่างที่เราซื้อให้มาเลยค่ะอ่ะข้อที่หนึ่งค่ะ B A I B A I อันนี้นักเรียนสามารถแยกออกไหมคะว่าอันไหนคือพยัญชนะอันไหนคือสระผสม อ่า ดูตามตรงนี้เลยค่ะที่เราซื้อมีเครื่องหมายบวกคั่นกลางไว้ B ตัวแรกนะคะจำไว้เลยนะคะว่าตัวแรกคือพยัญชนะเสมอนะคะตัวแรกนะคะตัวแรกตัวแรกสุดหน้าสุดเลยเป็นพยัญชนะเสมอนะตามหลังก็จะเป็นสระอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เราเรียนเรื่องสระผสมก็ต้องเป็นสระผสมนะคะ อ่ะ B A I เราแยกออกมา B ก็คือพยัญชนะบวกกับ เอ ไอ ที่เป็นสระผสม สระผสมตัวนี้ เอ ไอ อ่านว่า I นะคะ I ก็จะเป็นสระ I นั่นแหละ อ่า B อันนี้เราอ่านว่าป ป เทียบได้เท่ากับพยัญชนะในภาษาไทยก็คือปปา ปปาบวกกับ I ก็จะเป็นไป อ่า ต่อไปดูอีกตัวอย่างนึงค่ะ P A I P A I แยกออกมาก็จะเป็น P บวก A I เนาะ พยัญชนะบวกกับสระผสม ต่อไปบรรทัดล่างค่ะ บรรทัดด้านล่างนะคะ อ่า P เราอ่านว่าพอ พอ เท่ากับพอพาน บวกกับ A I หรือว่าสระ I บวกกับ I ก็จะเป็นไพ พอ I ไพ อ่า ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ M A I M เท่ากับมอม้าใช่ไหม มอม้าบวกกับ I สระ I เท่ากับไม มอ I ไม อ่า ต่อไปค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ Z อันนี้เทียบเท่ากับจอจาน จอจานบวกกับ I ก็จะเป็นใจ อ่า ต่อไป L A I L อ่านว่าเลอใช่ไหมคะ ในพยัญชนะเลอ ก็คือลอลิง ลอลิงบวกกับสระเหมือนเดิมเลยค่ะ I ก็จะเป็นไล อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่หก T A I T อ่านว่าเธอ เธอเท่ากับทอทหาร บวกกับสระ I ก็จะเป็นไทย เสร็จแล้วค่ะ ตัวอย่างของเราซื้อยากไหมคะนักเรียน อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยก็วันนี้เราเอาแค่สระผสม เอาแค่ตัวนี้นะ A I A I คือสระ I อ่า อ่าให้เราซื้ออ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ในตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่านว่าไป ข้อที่สองอ่านว่าไพ ข้อที่สามอ่านว่าไม่ ข้อที่สี่อ่านว่าใจ ข้อที่ห้าอ่านว่าไล แล้วก็ข้อที่หกอ่านว่าไทย อ่า ง่ายๆเลยนะคะ แต่อาจจะไปยากตรงที่ อ่า นักเรียนเนี่ยจำการเทียบพยัญชนะไม่ได้ ถ้านักเรียนจำการเทียบพยัญชนะไม่ได้ นักเรียนย้อนคลิปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ เราซื้อใส่ เวลาเราซื้อลงคลิปนะคะ เราซื้อใส่ไว้ในโน้ตของไลน์ไลน์ห้องเรียนนะคะ จะอยู่ตรงโน้ต แล้วก็เลื่อนดูคลิปของเราซื้อได้นะคะ ส่วนใครที่จำไม่ได้ก็เปิดดูการบ้านก็ได้ค่ะ การบ้านที่เราซื้อสั่งไปจะเป็นการเทียบพยัญชนะนะคะ อ่า ที่เทียบว่าตัว B เท่ากับมอม้า ตัว อ่า อ่า ตัว G เท่ากับกอไก่ อ่า ประมาณนั้นนะ นักเรียนต้องไปจำอันนั้นให้ดี เราถึงจะมาผสมกันแบบนี้ แล้วก็เป็นพินหนึ่งคำขึ้นมานะคะ จะได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็เราจะมีการบ้านด้วยค่ะ การบ้านของเราซื้อก็ไม่ได้ยากนะคะ เราซื้อให้แค่สองข้อค่ะ เขียนลงในสมุดเหมือนเดิม อ่ะ ก็คือให้เอาพยัญชนะนะคะ ที่เราซื้อกำหนดมาให้ แล้วก็เอาสระผสมที่เราซื้อกำหนดมาให้เนี่ย เขียนเป็นคำอ่านตามที่เราซื้อให้นะคะอ่ามีสองข้อเลยข้อหนึ่งกับข้อสองอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวอย่างค่ะก็เขียนเหมือนที่เราซื้อ เราซื้อให้ดูเมื่อกี้ที่เป็นตัวอย่าง มีหกข้อเนาะแล้วก็ตัวอย่างตรงนี้ก็ได้ค่ะที่เราซื้อใส่สีแดงไว้แล้วนะคะ B A I อ่ะ B A I แล้วก็นักเรียนก็เขียนเท่ากับอ่าเท่ากับแล้วก็แยกออกมาตัวแรกก็จะเป็นพยัญชนะตัวแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็บวกกับ เอ ไอ อ่าแล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งแล้วก็เขียนให้ตรงกันนะอีกบรรทัดหนึ่ง B อันนี้ระหว่างว่าปเท่ากับปปาก็เขียนปปาเครื่องหมายบวกแล้วก็บวกกับ I นะ I อ่าแล้วก็เท่ากับป I ไปอ๋อทีนี้แหละการบ้านของเราก็นักเรียนก็ทำแบบนี้เลยนะคะเหมือนตัวอย่างที่เราซื้อให้ไปที่เป็นสีแดงเนี่ย แล้วก็เทียบอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราซื้อให้มาตัวแรกจะเป็นพยัญชนะใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเราซื้อบอกต้นคลิปว่าตัวแรกจะเป็นพยัญชนะเสมอ อ่ะตัวแรกอันนี้พยัญชนะอ่านว่าเตอตัวดีอ่านว่าเตอเตอเท่ากับตัวอะไรคะ ต่อเต่า อ่าต่อเต่าแล้วก็นักเรียนก็ไปเทียบดูนะคะว่า เอ ไอ เมื่อกี้คือสระอะไรคะสระไออ่านักเรียนก็ไปทำดูนะคะอันนี้อันนี้เราซื้อเหมือนจะเฉลยไปแล้วด้วยนะอ่ะทีนี้การบ้านของเราซื้อก็เขียนลงในสมุดนะคะแล้วก็ทำการบ้านมาส่งเราซื้อด้วยนะส่งในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้ส่งงานของเราซื้อเลยนะก็ย้อนคลิปนะคะดูคลิปในโน้ตอยู่ในโน้ตนะคะในไลน์ส่วนตัวในไลน์กลุ่มห้องเรียนนั่นแหละในกลุ่มห้องเรียนป หนึ่งนั่นแหละค่ะเราซื้อใส่ไว้ในโน้ตแล้วนักเรียนก็สามารถเลื่อนดูคลิปเก่าๆได้แล้วก็ไปทำงานค้างที่นักเรียนยังไม่ได้ทำนะคะคลิปไหนที่ไม่ได้ทำก็ทำงานส่งมาให้เราซื้อด้วยนะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าว่าคลิปนั้นคือคลิปที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะเราซื้อจะได้เช็คให้ถูกนะ อ่ะแล้วก็ ทีนี้สำหรับใครที่ส่งแล้วนะคะส่งงานเราซื้อครบทุกครั้งเราซื้อขอชื่นชมนะคะเก่งมากๆเลยขยันมากๆเลยค่ะส่วนคนที่ไม่ได้ทำเราซื้อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแค่ทำงานส่งมาให้เราซื้อนะคะ ถ้าไม่ได้ทำก็ช่องนั้นจะว่างนะคะเสียคะแนนนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้คลิปการสอนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ